โอเคก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ha1o นะสำหรับคลิปนี้เรามาอยู่ที่เกม Ragnarok Online Server Gravity Server Classic นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนอาชีพ Hunter นะครับผม โดยที่คลิปนี้เนี่ยใครที่เล่น job สี่สิบ หรือว่า job ห้าสิบ หรือว่า job ไหนก็แล้วแต่ที่มัน สี่สิบถึงห้าสิบ เนี่ยสามารถทำ quest ตามผมได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็น quest เดียวกันเบื้องต้นก็ให้เพื่อนๆทำการอัพ job ให้เรียบร้อยเลยนะครับผมอัพให้หมดเลย จากนั้นก็ให้เพื่อนๆ warp มาที่เมืองพายอนนะครับผมแล้วก็เดินออกขวาไปนะครับผม พอเราเดินออกขวามาแล้วนะครับก็ให้ลงล่าง map หนึ่งนะครับ พอทำการลงมา map ล่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ทำการเลี้ยวขวาไปอีกหนึ่ง map นะครับ พอทำการเลี้ยวขวามาแล้วเนี่ยก็จะเจอ map แบบนี้นะครับผมซึ่งจุดที่เราจะต้องไปเนี่ยมันจะอยู่ประมาณกลางๆ map ตรงกอไผ่นะครับผมผมจะซูมภาพให้ดูนะครับก็มาตามจุดนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยพอเรามาถึงเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมี เอ็น พี ซี ยืนอยู่ข้างหน้านะครับผมคนนึงเราก็ทำการคุยกับ เอ็น พี ซี ไปเลยนะครับเพื่อที่เราจะเข้าไปใน warp นะครับ พอเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการเดินตรงขึ้นไปเลยนะครับผม อ่าเราจะเจอ เอ็น พี ซี ยืนอยู่เหมือน เอ็น พี ซี ต้อนรับนะครับเราก็ทำการคุยกับเขาเลยนะครับผม เลือกหัวข้อแรก อ่าเลือกหัวข้อแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับผม จากนั้น เอ็น พี ซี คนนี้เนี่ยเขาจะถามคำถามกับเรานะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้นคำตอบให้ที่หน้าจอนะครับก็สามารถดูและตอบตามได้เลยนะครับผมตรงนี้ ทีนี้เมื่อเราทำการตอบเรียบร้อยนะครับก็ทำการคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้พอคุยกับเขาเสร็จเนี่ยก็ให้เราเดินออกมาทางซ้ายนะครับผมเดินมาจนสุดเลย ก็จะเห็นว่ามันจะมี เอ็น พี ซี อีกคนนึงนะครับแล้วก็จะมีพวกพ่อค้าแม่ค้าขายของ item quest นะครับ เราก็ทำการคุยกับ เอ็น พี ซี เลยนะครับผม เอ็น พี ซี คนนี้เนี่ยเขาก็จะให้เราไปหา item quest มานะครับผมซึ่งมันจะมีอยู่หลายชุดใครได้ชุดไหนเนี่ยก็ให้ไปหา item ตามที่เขาแจ้งมาได้เลยนะฮะจะซื้อตรงนี้ก็ได้หรือจะไปหาเองก็ได้นะครับ ทีนี้พอเราหา item เรียบร้อยเนี่ยก็ให้เราทำการกลับไปที่เมืองพายอนนะครับผม พอเรามาถึงพายอนเนี่ย map ที่เราจะไปเนี่ยก็คือ มันจะเป็นบ้านตอนที่เราเปลี่ยน archer ครับเพื่อนๆจำได้ไหมซึ่งมันจะอยู่ด้านบนของพายอน map หนึ่งนะครับผมจะอยู่ขวาๆนิดนึงที่มันเป็นปราสาท ที่มันเป็นเหมือนสมาคม archer ครับผมอ่ะเราก็ไปตรงนั้นกัน อ่าเข้า warp ตรงนี้มาเลยนะครับ ส่วนใครที่เดินแบบนี้ไม่เป็นหรือจำไม่ได้เนี่ยสามารถดูคลิปเดินตามได้เลยนะครับผม อ่าพอเราเดินมาถึงนะครับ ก็ให้เราทำการเข้าไปเลยนะครับผมเข้าไปในปราสาทเข้าไปในบ้านเลย พอเข้ามาแล้วเนี่ย เอ็น พี ซี คนนี้จะเป็น เอ็น พี ซี ตอนที่เราคุยเปลี่ยน Archer ใช่ไหมก็ให้เราเลี้ยวขวาไปเลยนะครับ พอเรามาขวาก็จะเจอ เอ็น พี ซี คนหนึ่งอยู่ในห้องนะครับเราก็ทำการคุยกับเขาเลยนะครับ ตรงนี้ ก็ทำการคุยกับ เอ็น พี ซี เลยนะครับผมแล้วก็เลือกหัวข้อตามผมเลย จากนั้นเนี่ยเขาจะส่งเรามาที่อีก map หนึ่งนะครับผมก็ให้เราเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับผม มันก็จะขึ้น pop-up แบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำการกดไปเรื่อยๆเลยนะครับ จากนั้นถ้าทำการคุยกับ เอ็น พี ซี ผู้หญิงนะครับผมเขาก็จะ warp เราส่งมาที่เหมือนห้องเก็บของอุปกรณ์ของพวก Hunter Archer นะครับผมแบบนี้ ก็ให้เราทำการคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้เลยนะครับอ่า พอคุยเสร็จเนี่ยให้เรากด B Wing เลยนะครับผมเราก็จะมาเกิดที่พายอนนะครับผม ทีนี้พอเรากลับมาที่พายอนเนี่ยก็ให้เราทำการเดินไปที่ขวาแล้วก็ล่างแล้วก็ขวาเพื่อไปคุยกับไอ้ห้องลับตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับผม จำ เอ็น พี ซี ต้อนรับคนนั้นได้ไหมนั่นแหละคนที่ผมขึ้นหน้าจอให้เนี่ยเราก็ไปที่ map นั้นอีกทีหนึ่งครับ อ่าพอมาถึงเนี่ยเราก็ทำการคุยกับเขาไปเลยนะครับผมเราก็จะทำการเปลี่ยนเป็น hunter เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็สามารถไปเก็บเวลเล่นต่อได้เลยนะครับ ใครที่ติดตรงไหนหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ไว้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรหรือคลิปไหนก็ฝากเพื่อนติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ